มีน้องเข้าใหม่มาอีกแล้วนะคะกับที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์มาพบกับน้องนี้นะคะ วันนี้นะคะน้องนี้นะคะมีรถสวยๆมารีวิวให้ลูกค้าชมกันอีกแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะมารีวิวนะคะ น้องนี้ฝากที่ตั้งร้านไว้ก่อนนะคะ ร้านของเราอยู่ถนนเรียบวารีระหว่างซอย 30 และ 32 ลูกค้าค่ะและที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะไว้ดูรีวิวรถสวยๆกับที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์วันนี้นะคะน้องนี้มีเจ้า Mitsubishi คันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆ น้องเพิ่งเข้ามาใหม่น้องเป็นปี 20 ลูกค้าขาแถมผ่อนเบาๆ บอกเลยด้านหน้าของเราลูกค้าขาเป็นแนวตั้งนะคะกระจังหน้าเป็นแนวตั้งนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของ Mitsubishi คันนี้นะคะ บอกเลยได้ไปนะคะ เท่อย่างแน่นอนคันนี้ smart หล่อเท่ คันนี้นะคะน้องนะคะเป็นสีขาวนะคะ สี standard จากโรงงานไฟหน้าบอกเลยว่าได้ไปแบบโฉบเฉี่ยวมากๆ ดีไซน์สวยหรูบอกเลยพร้อมไฟตัดหมอกเรามีมาให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าคะและที่สำคัญคันนี้นะคะล้อด้านหน้านะคะเป็นล้อแม็ก TC คันนี้นะคะได้เป็น 2 คู่หน้า ที่สำคัญคันนี้น้องเป็นปี 20 มีไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้แล้วด้วย เดี๋ยวนะคะ น้องนี้จะพาเข้ามาดูด้านในกันว่าสวยแค่ไหน คันนี้นะคะบอกเลยว่าด้านในสวยกริบใหม่มากๆ คันนี้นะคะได้เป็นพวงมาลัย3ก้านลูกค้าคะพร้อมเกียร์นะคะ ธรรมดาตัวนี้เป็นเกียร์ 5 สปีด คันนี้นะคะระบบนะคะของ วิทยุแอร์เราใช้งานได้ปกติ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ด้านบนของเรานะคะ บอกเลยว่ายังใหม่มากๆเลยคันนี้ และที่สำคัญเดี๋ยวน้องนี้จะพามาดูเม็ดอาร์คกันว่าเรียงสวยแค่ไหนขออนุญาตแกะนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าเม็ดอาร์คของเรานะคะ ยังใหม่เรียงสวยอยู่ทุกเม็ด เพราะว่าบอกเลยว่าร้านเรานะคะ การันตีเรื่องรถสวยไม่มีนะคะนำรถ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาให้ลูกค้าอย่างแน่นอน คันนี้ลูกค้าขาด้านข้างของเรานะคะ เราติด กันสาดมาให้แล้วเรียบร้อยคันนี้ มาดูด้านข้างของเรานะคะ ลูกค้าล้อหลังนะคะ จะได้เป็นล้อกระทะ2คู่หลัง และที่สำคัญลูกค้าขาร้านของเรานะคะ รถของเรานะคะ ให้เป็นตู้ตัดใหม่ขนาด2 เมตร 10ให้ไปเลยใหม่ ๆ เลย พร้อมจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อย เดี๋ยวพามาดูด้านในกันว่าสวยแค่ไหน ด้านในลูกค้าขาบอกเลยว่าได้ไปนะคะของเราตู้ตัดใหม่ไม่พอแถมยังบุด้านในนะคะเป็นไม้นะคะไม้อัด4 มิลการรั่วไหลรั่วซึมให้เรียบร้อยแล้วแม็กด้านในลูกค้าบอกเลยว่าใหม่มากๆคันนี้ ลูกค้าขารถคันนี้นะคะเป็นรถเดิมๆไม่มีการทำสีการขัดไขน็อตใดๆทั้งสิ้นและจุดเด่นของเขานะคะจะอยู่ที่โลโก้ของเขาเป็นตัวสัญลักษณ์มิตซูสวยๆแบบนี้เลยเด่นๆแบบนี้ด้านหลังนะคะเป็นสัญลักษณ์ไททันให้บอกเลยว่าคันนี้น้องไม่มีริ้วรอยใดๆเลยไม่มีการ ขีดข่วนหรือชนหนักใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวน้องนี้จะพามาดูด้านห้องเครื่องกันว่าสวยแค่ไหนเลยว่าห้องเครื่องของเรานะคะสวยมากๆรอยน้ำมันรั่วซึมไม่มีนะคะและคานหน้าของเรานะคะบอกเลยได้ คานเดิมๆคานแท้จากโรงงานนะคะทุกอย่างยังอยู่ครบหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นป้ายมก.นะคะและที่สำคัญแบตเราเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยคันนี้นะคะเม็ดอาร์คยังสวยหมดนะคะกลมไม่มีนะคะถอดไปทำสีหรือว่าใดๆทั้งสิ้นและที่สำคัญลูกค้าขาร้านของเรานะคะก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะคะของเรามีบริการนะคะถ่ายของเหลวนะคะตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะคะและที่สำคัญนะคะภาษีพรบเราจัดการให้เรียบร้อยและที่สำคัญคันนี้นะคะราคาน้องอยู่ที่ 369,000 บาทเท่านั้นหรือลูกค้าสนใจนะคะจะจัดไฟแนนซ์นะคะผ่อนเบาๆเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองลูกค้าท่านใดที่สนใจน้องอยากเป็นเจ้าของนะคะติดต่อเบอร์น้องนี้ด้านบนได้เลยค่ะ